ตื่นปั๊บ นิ่งเลย อารมณ์ที่จะหยุดนิ่ง คล้ายๆกับตอนใกล้จะหลับ หรือเหมือนตื่นจากหลับ ต่างแต่ว่าถ้าหลับขาดสติ แต่ถ้าหยุดนิ่ง มีสติ ตอนที่ตื่นใหม่ๆ ตรงนี้สำคัญนะ พอตื่นปั๊บ นิ่งเลย แต่ต้องมีศิลปะ ค่อยๆประคองใจ เหมือนเราประคองเข็มเย็บผ้า เข็มหมุด วางบนผิวน้ำ อาศัยความตึงผิวน้ำ ถ้าวางเบาๆ จะลอยได้ ต้องประคองใจตอนตื่นใหม่ๆ เพราะตอนนั้นยังไม่คิดอะไร เฉยๆ นิ่งๆไปเรื่อยๆ ได้แค่ไหน เราก็เอาแค่นั้นไปก่อน อย่างสบายๆ